ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้ ออกหาล่าผึ้งล่ามีเหมือนเดิมครับผม วันนี้เป็นวันที่4ครับ มาไม้เก่าครับผม ไปบนอื่นก็ไม่ค่อยได้เนาะ ก็เลยมาไม้เก่าที่เคยได้ครับผม ลองดูครับว่าวันนี้จะหมานไหม โอเคครับผม ลุยกันเลยครับ ครับเข้ามาก็ไปเจอจริงๆครับผมนู่น ถึงครับผม ผมพาไปดูครับ ดูครับ ครับรังผึ้งครับผม นี่ งามพอสมควรครับผม ลีลาครับผม จัดเลย ชุดทูบเรียบร้อยครับ ไปลุยกันเลย โอ้ น้ำหวานพอมีครับผม แต่ยังไม่ปิดตา นี่สวยงามครับ เราไปทาง ดูก่อนครับผม นี่ชัดๆครับผม น้ำก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่หรอกครับแต่ก็พอได้ครับผม ขออนุญาตตัดครับผม ครับได้ออกมาแล้วครับผม นี่ น้ำหวานโอเคอยู่ครับ ก็ประมาณสัก 60-70% ครับผม เขย่า โอเคครับผมรังแรกครับ ครับ เข้ามาก็มาเจอรังหนึ่งครับโคตรใหญ่เลยครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยครับผม ว่ามันใหญ่ขนาดนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามันใหญ่แค่ไหน ดูกันเลยครับ นี่ ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือผมนิดเดียวโอ้ <laughs> สุดยอด ใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่กว่านิ้วโป้งมือนิดเดียวเห็นไหมโอ้ ไปหารังใหม่ครับ มาอีกรังหนึ่งครับผม แต่ว่ารังไม่ค่อยใหญ่หรอกมันเป็นรังโพงครับ โอ้วันนี้เจอรังหน่อยๆแท้ นะครับ อาจจะเห็นอยู่เนาะ โอเคถ้าผมโดนดูก็มีน้ำไหม ครับพอมีครับผม เพิ่งจะพากันมาจับอยู่เลยครับ น้ำพอได้ครับ โอเค อย่าตัดครับ นี่ครับได้มาแล้วครับโอ้รังสวยงามครับผม หอยโข่งครับแต่ว่าน้ำดีครับผมไม่ปิดตาแต่ว่าเต็มหม้อทุกหลอดครับ โอเค เก็บครับ ครับเข้ามาครับเจออีกรังหนึ่งครับผม ผึ้งหอยโข่งเหมือนเดิมครับผม ผึ้งรังวันนี้เจอผึ้งรังน้อยๆครับผม นี่ครับผึ้ง หอยโข่งถ้าสวยก็เอาครับผม ไม่เลือกครับ <laughs> โอเค โดนคนดูครับ โอเคครับ ก็น้ำดีครับรังสวยอ่อนครับผม โอเค แน่นอนถ้าน้ำดีอย่างงี้รังสวยอย่างงี้ครับพอรุ่นครับ พอได้เล่ม โอเคอนุญาตตัดครับ ครับแหลกมาแล้วครับผม ถอนในกลางหน่อยนึงครับแต่ว่าหัวน้ำหวานโอเคครับผม ไปลุยกันต่อครับ มาเจออีกรังหนึ่งครับผม เพื่อตัวไม่ค่อยรังไม่ค่อยใหญ่ครับ วันนี้ไม่เห็นมีรังใหญ่เลย ไม่ได้ผึ้งหอยโข่ง หอยโข่งกระจัดครับผมลงควรดูด้วย รังนี้เกือบล่างครับผม แต่ว่าน้ำก็พอมีครับผม น้ำก็พอได้อยู่ครับ 50% เอาครับหาอยาก เคลียร์ ครับเพิ่มมาอีกหนึ่งครับผม น้ำมีครับ พอได้ครับมองเห็นอยู่เนาะ ไม่ปิดตาครับแต่ว่าน้ำดีครับผม โอเค เก็บครับ สี่รัง มีแต่น้อยๆไปลุยต่อครับ เข้ามาก็มาเจออีกรังหนึ่งครับผม อยู่ในดงน้ำครับ นี่ครับรังผึ้ง ผมทางมันแตก ผมจะสู่โจมตีผมเลยครับ เดี๋ยวนี่ต้องลมควันดูก่อนครับ โอ้อุตส่าห์ทางป่าขึ้นไป อ่อนครับน้ำหวานก็ยังไม่มีเลย มีนิดหน่อยก็เลยยังไม่เอามีอยู่แต่ว่า หน่อยพูดก็ยังไม่เอาครับผม ปล่อยไว้ก่อนโอเค หารังใหม่ครับ ออกจากตรงนั้นมาไม่มีเลยครับผม มาก็มาดูกอไผ่ตรงนู้นก็ลอยก็เอา ลอยก็เอาอยู่ มาดูนี่กอไผ่นี่มีอีกไหม หายากครับ แถวนี้ กอนี่ก็ไม่น่าจะมีหรอกมั้ง มาดูดีๆก่อน โอเคเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวถ่ายดูครับ เราก็มาเจออีกรังหนึ่งครับผม แต่รอยไฟมันใหม่นะ แต่รังก็สายงามอยู่ครับได้ดูนู่นครับรัง ก็งามดีอยู่แล้วครับแต่ไม่รู้ว่ามีน้ำหวานไหม ไม่รู้ว่า โดนไฟใหม่แล้วมันจะเป็นยังไงครับ โดนควน หลายวันนะครับ 4-5 วันละมั้งรอยควนเนี่ย อ่ะขออนุญาตถางแป๊บนึงครับผม ครับอุตส่าห์ถางมาตั้งนานครับผม ไม่มีครับ ไม่มีน้ำเลย รังก็ จริงๆถอดหน่อยนึงครับผม แต่น้ำหวานน่ะไม่มีเลยอ่ะ ดูดีๆมันเป็นสียังไงอ่ะ แหมอุตส่าห์ถางมาตั้งนาน โอเคเดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ ไม่มีจริงๆครับผม เสียเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ไปออกครับ ไว้วันหลังมาดูสักเผื่อมันยังอยู่ยังเอาน้ำไว้เนาะ ไปออกกัน ครับก็ค่ำแล้วครับโอ้หาแต่ออกมาจากนู่นมาเจอรังหนึ่งก็เอาไม่ได้ครับ ได้ดู วันนี้ <laughs> โอ้ย แต่พึ่ง ใส่รังครับผม เอาไม่ได้อีก หลายครับ หม้อ10 ลังนะครับที่เอาไม่ได้ครับผม จักจะยังไง รังไม่กี่กับรังใหญ่เสียดายเช่น ไม่มีหัวหนามเลยเว้ย เอาครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ กบพาลุยครับผม